ลิซ่าฟีเวอร์ของจริง ไฝมหาเสน่ห์ที่ดาราตัวแม่ยังต้องไปสักตาม นางเอกสาวอุ้มลักขณาอีกหนึ่งตัวแม่เรื่องของสายมู เพราะล่าสุดตัวไปสักไฝเสริมดวงในตำแหน่งเดียวกับที่ลิซ่า blackpink และญาญ่าอุรัสยา ซึ่งเป็นไฝที่อยู่ตรงกลางคอเป็นไฝมหาเสน่ห์แรง มีโชคลาภ ร่ำรวยเงินทอง มีคนอุปถัมภ์ ไม่มีวันอับโชค อุ้มเล่าในรายการเคาะโต๊ะ อี พี ยี่สิบสอง ว่า ไฝลิซ่า ไฝญาญ่า ตั้งแต่สักอันนะ เงินเข้าไม่หยุด เงินงานเข้าแบบนี้พึ่งนะ อุ้มกล่าวเสริมด้วยว่า สักผิดตำแหน่งไม่ได้ ห้ามผิดตำแหน่งนะ ต้องอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะ มันจะเอียงนิดนึง มันก็เป็นความเชื่อและมันก็เป็นความชอบ ถ้าใครไม่ชอบในเรื่องของการที่จะไม่มีอะไรบนใบหน้า บางคนชอบเกี้ยงๆก็ไม่ต้องทำ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ